โอ้ สวยจังเลย สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับครูเอ็มที่แปลกตาแล้วก็ชุดที่แปลกใหม่ไปใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมไทย 4 ภาคค่ะ มาดูภาคแรกกันเลยนะคะ จะเป็นประเพณีอะไรเด็กๆพอจะทายได้ใช่ไหมคะ มีทั้งโคมกระดาษ มีทั้งโคมลอย ใช่แล้วค่ะ นี่คือประเพณียี่เป็งของทางภาคเหนือค่ะ ประเพณียี่เป็งนะคะจะจัดขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ของทุกปีนะคะ เป็นประเพณีลอยกระทงแบบชาวล้านนานะคะ ในวันนี้ก็จะตกแต่งประดับประดาวัดแล้วก็บ้านเรือนด้วยความสวยงามของโคมกระดาษนะคะ แล้วก็ต้นกล้วยต้นอ้อยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ชาวล้านนาก็มีคติความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการจุดฝางประทีปฝางประทีปจะหน้าตาเป็นยังไง นี่ค่ะ นี่คือฝางประทีปนะคะ มีความเชื่อว่าหากจุดแล้วจะเป็นการบูชาพระรัตนตรัยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ นอกจากการประดับตกแต่งบ้านเรือนสวยงามแล้ว เราก็จะมีการประดิษฐ์กระทง ทั้งกระทงเล็กและก็กระทงใหญ่นะคะ มีการจัดการแข่งขันประกวดกันอย่างยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ และหลังจากที่ประกวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำกระทงเหล่านี้ไปลอยที่แม่น้ำเพื่อเป็นการขอขมาพระแม่คงคานั่นเองนะคะ และในวันนี้ตอนกลางคืนเราก็จะมีการจุดโคมลอยนะคะ เพื่อเป็นการปล่อยทุกข์ปล่อยโศกแล้วก็เป็นการบูชานะคะ บูชาใครคะบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์นะคะ ตามคติความเชื่อของคนที่เกิดปีจอค่ะ ในวันนี้เรียกได้ว่าเป็นสีสันแล้วก็เทศกาลมากเลยนะคะ จะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะ ให้มาท่องเที่ยวนะคะเด็กๆถ้าใครยังไม่เคยไปจะต้องลองไปเที่ยวดูสักครั้งหนึ่งนะคะ
โอ้เด็กๆคะช่วยครูเอ็มด้วยค่ะครูเอ็มถูกสัตว์วิ่งไล่ตามแบบนี้มาพักใหญ่แล้วค่ะตอนนี้ครูเอ็มไปไหนไม่ถูกแล้วนะคะโอ้ยที่สำคัญนะคะตอนนี้ครูเอ็มอยู่ที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยเราค่ะโอ้ที่สำคัญเลยจริงๆไม่รู้ว่าเป็นประเพณีหรืออะไรยังไงนะคะที่เขาเอาควายมาวิ่งไล่กันอยู่แบบนี้ดูสิคะตายแล้วทำยังไงดีนะคะเป็นประเพณีอย่างหนึ่งค่ะเด็กๆอย่าเพิ่งตกใจนะคะอันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะคะอย่างหนึ่งที่ครูเอ็มเอามาให้เด็กๆได้ดูนะคะประเพณีนี้นะคะมีหนึ่งเดียวในโลกแล้วก็หนึ่งเดียวที่ประเทศไทยนะคะจะเป็นประเพณีอะไรนั้นเด็กๆสนใจอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นแล้วตามครูเอ็มมาดูเลยค่ะโอ๊ยอย่าตามนะอย่าตามนะช่วยด้วย
นี่คือประเพณีวิ่งควายค่ะ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่จังหวัดชลบุรีนะคะเด็กๆ ในวันนี้นะคะ จะจัดขึ้นในวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 หรือว่าก่อนวันออกพรรษา 1 วันค่ะทำขึ้นจัดขึ้นเพื่อเป็นการทำขวัญควาย แล้วก็การเป็นการแสดงความกตัญญูต่อควาย ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณต่อชาวนาไทยแล้วก็คนไทยทุกคนนะคะ เพราะในสมัยก่อนนั้นเรานำควายมาเป็นแรงงานสัตว์ในการทำนาค่ะ ในวันนี้เจ้าของก็จะนำควายนะคะ มาตกแต่งให้สวยงามด้วยผ้าแพรสีสันสวยงาม แล้วก็เขียนระบายสีตกแต่งบนตัวควายนะคะ หลังจากที่นำควายมาแข่งกันแล้วนะคะ เจ้าของก็จะต้องมีทักษะในการทรงตัวเพื่อไม่ให้ตกลงไปในระหว่างที่การแข่งขันวิ่งนะคะ นอกจากการแข่งขันวิ่งควายแล้วก็จะมีการประกวดควายนะคะ แล้วก็มีการจัดงานรื่นเริงนะคะ ถือว่าเป็นการพบปะสังสรรค์ของคนเกษตรกรชาวไทยนะคะ หลังจากที่ทำงานมาหนักตลอดทั้งปีค่ะ เอาละค่ะ เข้าเส้นชัยพร้อมแล้วไป
โอ้ยเด็กๆคะ ตอนนี้ครูเอ็มอยู่คนเดียวในบ้านค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมันตามครูเอ็มมาอยู่อย่างนี้ไม่หยุดเลย จะทำยังไงดีคะเนี่ย ทุกคนอ้า ตายแล้ว นี่เป็นแค่เอฟเฟกต์ค่ะทุกคน แต่ว่ามีอยู่ที่หนึ่งค่ะที่เป็นประเพณีที่เขาเอาผีนะคะ มาแห่ ไม่ใช่ผีจริงๆนะคะ แต่เขาแต่งตัวให้คล้ายกับผีค่ะ เลียนแบบผีแล้วก็แห่ไปทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะคะ เป็นประเพณีที่มีที่เดียวในโลก แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะคะ เด็กๆไปติดตามมากับครูเอ็มเลยนะคะ เราไปดูกันค่ะ ว่าแต่นี่เมื่อไหร่จะไปสักทีเนี่ย ไปได้แล้วไปโอ้ย
ค่ะนี่คือประเพณีแห่ผีตาโขนค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ ประเพณีนี้สันนิษฐานกันว่ามี2ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่1ก็คือในสมัยพุทธกาลนะคะ พระเวสสันดรแล้วก็พระนางมัทรีนั้นได้เดินทางออกจากป่าเพื่อที่จะกลับบ้านกลับเมืองนะคะ ก็ปรากฏว่าในขบวนเสด็จนั้นมีผีแล้วก็สิงสารสัตว์ทั้งหลายในป่าร่วมขบวนด้วยนะคะ และ ข้อสันนิษฐานข้อที่2นะคะ ก็คือชาวอำเภอด่านซ้ายเชื่อกันว่าดวงวิญญาณของบรรพบุรุษนั้นนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวอำเภอด่านซ้ายอยู่นะคะ การทำให้ ดวงวิญญาณเหล่านั้นภูมิใจหรือว่า คอยให้อำนวยความอุดมสมบูรณ์ให้ก็คือการจัดประเพณีแห่ผีตาโขนขึ้นค่ะ เมื่อก่อนนั้นเรียกตามกันมาว่าผีตามคน แต่ต่อมานั้นเสียงเพี้ยนนะคะ กลายเป็นผีตาโขนค่ะ ประเพณีนี้นะคะจะจัดขึ้นประมาณเดือนมิถุนายนจนถึงกรกฎาคมของทุกปีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นประเพณีที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติต่างเข้าไปดู กันเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ คนเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ไปกันค่ะ
ดีใจในยุคโควิด โรงเรียนปิดได้เล่น Free Fire ตอนเช้าได้นอนตื่นสาย ตอนเช้าได้นอนตื่นสาย ครูสอนออนไลน์เราบายใจบายใจ ครูสอนออนไลน์เราบายใจบายใจ ยามว่างเราเล่น TikTok แล้วโกหกว่าเรียนออนไลน์ ใบงานให้แม่ทำให้ ใบงานให้แม่ทำให้ เขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเอง เขียนส่งครูไปไม่ต้องทำเอง วันวันจับแต่โทรศัพท์ตื่นปุ๊บจับปั๊บระตีป้อมนักเลง เสร็จแล้วถ่ายคลิปร้องเพลง เสร็จแล้วถ่ายคลิปร้องเพลง เต้นเหยงเหยงลงใน TikTok เต้นเหยงเหยงลงใน TikTok เรียนไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องใบงานก็เปลืองเอามาให้หรอก ปลายภาคเราค่อยสอบตกปลายภาคเราค่อยสอบตกทำหน้าจักทอกเราไปชอกครูทำหน้าจักทอกเราไปชอกครู
พบกับคลิปสุดท้ายของเรานะคะ ไม่ใช่คลิปสุดท้าย แต่ว่าก็ท้ายสุดนั่นก็คือประเพณีทางภาคใต้นะคะ อย่างที่เด็กๆเห็นนะคะ ที่ครูเอ็มนำมาโชว์ให้ดูนั่นก็คือการแสดงหนังตะลุงค่ะ การแสดงหนังตะลุงถือเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้ที่มีมาอย่างช้านานแล้วนะคะ การแสดงหนังตะลุงนั้นจะเป็นการผูกเรื่องเป็นนิยายค่ะ แล้วก็การเล่าผ่านบทร้อยกรองที่เป็นสำเนียงของคนใต้นะคะ คนที่แสดงหนังตะลุงนั้นเราเรียกว่าเป็นนายหนังตะลุงนะคะ ก็จะเป็นการแสดงผ่านเงาบนจอผ้านะคะ แล้วก็เรื่องราวที่แสดงนั้นส่วนใหญ่ก็จะดัดแปลงให้เข้ากับยุคสมัยนะคะ การแสดงหนังตะลุงส่วนใหญ่แล้วนะคะที่ผ่านมานั้นถือได้ว่าได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย เพราะว่าถือว่าเป็นความบันเทิงราคาถูก แล้วก็สะดวกสบายนะคะ ยิ่งในยุคสมัยที่เมื่อก่อนนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ ชาวบ้านก็สามารถมีสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินกับการแสดงนี้ได้นะคะ ในปัจจุบันนี้สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาตินะคะ ได้ส่งเสริมแล้วก็ให้อนุรักษ์ให้การแสดงหนังตะลุงนั้นนะคะ ถือว่าเป็นวัฒนธรรมของชาติแล้วก็ มีการอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบต่อไปนะคะ เหมือนตัวอย่างวันนี้นะคะ ที่ครูเอ็มนำมาได้เสนอให้ดูนั่นก็คือ นี่ค่ะนะคะ เป็นพระฤาษีนะคะ ถือได้ว่าเป็นตัวละครหลักนะคะ ที่ทำให้ ตัว ละครเอกในเรื่องนั้นนะคะ ได้รับอิทธิฤทธิ์ได้รับความสามารถของพระฤาษีคอยช่วยนะคะ อันนี้ก็เป็นพระฤาษีเหมือนที่เด็กๆเห็นในคลิปด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ ท่านนี้ค่ะ ใช่แล้วนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือใครเอ่ย เด็กๆเคยเห็นกันแล้วใช่ไหมคะ นี่คือไอ้เท่งนะคะ ไอ้เท่งนี้ถือว่าเป็นตัวตลกนะคะ แล้วก็สร้างเสียงหัวเราะความสนุกสนานให้กับผู้ชมนะคะ เอาละค่ะ ท้ายคลิปนี้นะคะ ให้เด็กๆดูนะคะ จะเป็นหนังตะลุงที่เล่าเรื่องของสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ครูเอ็มก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับฝ่ายเทคนิคนะคะ ครูแจ็คด้วย พบกันใหม่คลิปการสอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
โควิดรอบนี้พระยุ่ง พระต้องหุงข้าวเอง ควันกุ้งทั้งวัด โอ้ แลแปลกประหลาด โยมตัดไม้ไผ่ลำยาวนัก โปกกับด้ามหวักแล้วตักบาตร เข้าออกชาติใส่สบงหลวงสะดุ้ง เพราะพระไม่นุ่งกางเกงใน อ้อ กราบวิวัฒนาการครับท่านฤๅษี
กราบสวัสดีครับอาจารย์
ขอตะลุมบอนและโยมทั้งสองเปรต